ไม่รู้ ก็เลยหลง เมื่อหายหลงเมื่อใดอวิชชาจางคลายและหมดไปเมื่อใด หายหลงก็กลับมาสู่สภาพเดิมคือได้นิพพาน นะ พระองค์จะเปรียบเหมือนอะไร <coughs> พระองค์เปรียบเหมือน กุมารหรือกุมารีน้อยๆนะ ที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย พระองค์เปรียบขันธ์ห้าเนี่ยเหมือนเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่กุมารกุมารีเนี่ย ยังมีฉันทะ พอใจ ราคะกำหนัด นันทิแปลว่าเพลิน ตัณหา คือความอยาก ในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน นะ เขาย่อมอาลัย เวลาโยมเล่นปั้นดินปั้นทรายเนี่ย ขณะกำลังเล่นสนุกอยู่เนี่ยมีใครมาเตะ ให้พังเนี่ยโมโหไหมโมโหเห็นนะ เราจะเสียดายเราจะอาลัย พระองค์บอกว่า แต่เมื่อใดที่ฉันทะ ราคะนันทิตัณหาไปปราดแล้วคือหมดไปแล้ว กุมารกุมารีน้อยๆนั้นย่อมไม่อาลัยเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน เขาย่อมเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆด้วยมือและเท้าของเขา เห็นนะไม่ต้องใครพังหรอกตัวเองพังเองเลย นะ พระองค์ก็บอกว่า เธอจงทำลายขันธ์ห้าเนี่ยให้ถูกวิธี จงขจัดขันธ์ห้าให้ถูกวิธี เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพาน ทำยังไงก็ได้ให้ความอยากในรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันหมด เธอก็จะอิสระ เพราะถึงจะไม่หมดยังไง100 กว่าปีก็หมดอยู่ดี เราจะยึดว่ารูปเป็นเราขนาดไหนก็ตามโยมก็อยู่ได้แค่100 กว่าปี ยังไงก็ต้องทิ้ง ดังนั้นเราก็เพิ่มคุณธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยค่อยๆจางคลายไปเรื่อยๆ <coughs> หรือ พระองค์ก็จะเป็นคนบอกว่า <coughs> การที่ได้ลักษณะของมหาบุรุษ32ประการเพราะไปทำกรรมอะไรมา อย่างเช่นคนเนี่ย ได้ตางามดุจตาวัว เพราะเป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควัก ไม่จ้องลับหลังมองดูตรงๆด้วยสายตาแช่มชื่น ด้วยกรรมนี้คนเนี้ยเกิดในชาติใดๆจะมีตางามดุจตาวัว ในตาสีเขียวเข้มบาลีใช้คำว่าอภินีลัง นีลังแปลว่าสีเขียวอภิคืออย่างยิ่งเขียวอย่างยิ่ง ซึ่งเราไปเสิร์ชข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ย ในตาของมนุษย์ที่หายากที่สุดคือสีน้ำเงิน ดังนั้นเขียวเข้มก็คือประมาณน้ำเงิน พระไตรปิฎกฝรั่งจะใช้คำว่า deep blue eye ก็คือตาสีน้ำเงิน จะเป็นในตาที่หายากที่สุด นี่คือสีของในตาที่เป็นมหาบุรุษ นะ แล้วก็ถ้าผิวพรรณงามล่ะ พระองค์จึงบอกว่า นัยยะหนึ่งบอกว่าเป็นผู้ที่ชอบถามธรรมะ เมื่อเจอสมณพราหมณ์แล้วจะถามว่าอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศลทำอะไรมีโทษทำอะไรไม่มีโทษ ทำให้เขาเกิดปัญญา มุมที่สองคือผิวพรรณงาม ผิวเนื้อละเอียดสีผิวดุจทอง นะ ส่วนอีกอันหนึ่ง การเป็นคนรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักเนี่ยเพราะเป็นผู้ ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นตายแล้วนะพวกนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่พระองค์บอกไว้ก็คือ เขาจะต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ พวกเนี้ยจะมีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักลักษณะจะดีผิวพรรณจะดี นี่คือกรรมที่เขาจะได้ นะ